ไม่ใช่คอนเทนต์นะเจ๊หนึ่งเขาสั่งจริงๆนะ
อันนี้กิน กินจริงๆค่ะ
กินจริงๆนะ ลูกค้าเราหนุ่น
ยำกุ้งสดนะคะสามสิบสองตัวคือแปดเซตนะคะ
โอ้โห ก็คือใครบอกว่ากุ้งสด สกปรกไหมอะไรไหมเราทำให้หมดเลยนะทั้งหัวเนี่ยดูเส้นดำก็ไม่มีนะ
สี่ หกแปด สิบ สิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปด ยี่สิบอันนี้เกือบโลนะคะ เจ็ดแปดขีดแล้วนะยี่สิบตัว
ทุกรอบไหม แต่รอบนี้จะจุใจไปนิดนึงกุ้งอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลย เรียบร้อยค่ะ กับราบกุ้งสดนะคะยี่สิบตัว
เท่าไหร่เจ๊หนึ่งเดี๋ยวนี้
อันนี้สามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะเจ๊หนึ่งบอกหน่อยนิดหนึ่ง
อันนี้ยำกุ้งสามสิบตัวแต่ว่าตาม step เรามันต้องได้สามสิบสองตัวนะอันนี้สามสิบสองตัว
ยำกุ้ง
มันตามเซตไงจำตามเซตอันนั้นยี่สิบตัวก็ปกติสามสิบสองตัวค่ะ
กี่ตัวนะเจ๊หนึ่ง สามสิบสองตัว
เท่ากับแปดเซตนะคะ
เขามาอีกแล้ว
<laughs> ปลาร้าได้ นะปลาร้าปลาร้าปลาร้าโอเคเอานี้แหละ ทำน้ำยำแล้วเทใส่นี่
เขาบอกว่าเขาจองออเดอร์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ กลัวกุ้งไม่พอไง โอ้โห อย่ากินเยอะนะครับเปลืองตังค์นะ
กุ้งสามสิบสองตัวนะคะเท่ากับแปด
กุ้งสามสิบสองตัว
เท่ากับแปดเซตนะเซตหนึ่งของเซตหนึ่งก็ร้านหนึ่งจะให้สี่ตัว
สี่ตัว
นี่
โอ้โหเยอะเลย
นับให้ดูเลยอ่ะ สอง
สอง
สี่หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสามสิบสองนะคะ
ไม่ใช่คอนเทนต์นะเจ๊หนึ่งเขาสั่งจริงๆนะ
อันนี้กิน กินจริงๆค่ะ
กินจริงๆนะ
ลูกค้ากินจริงแล้วก็
โน่นลูกค้าเรานุ่น เดี๋ยวบางท่านบอกว่าคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ขายจริงทำจริงนะเจ๊หนึ่ง
ลูกค้ากินจริงๆบอกกุ้งประจวบมันเด้งใช่ไหม
วันนั้นเราทำยกร้านแล้วป้าเขาเดินผ่านมาเขาว่าอะไรนะ
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์
ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะยำ ขนาด YouTube ท่านอื่นมาเจ๊หนึ่งยังเก็บตังค์เลยนะ <laughs> พูดเรื่องจริง
ก็จะมีแถมไปเป็นเมนูไปเนาะ
นี่ อ่าเป็นเมนูแถมให้ค่ะแต่ว่าเขาก็จะสั่งหลายๆเมนูอยู่ เราก็จะมี support ให้อยู่ละจ้ะ เพราะต้นทุนของเรามันสูงนิดหน่อย
พี่ถือไว้เลยนะจ๊ะ
ค่อนข้างที่จะสูง แป๊บนะจ๊ะ นี่ยำกุ้งสดนะคะสามสิบสองตัวคือแปดเซตนะคะ
โอ้โห
อันนี้คือโลกว่าๆนะ
โลขวานะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกมันใหญ่มากนะใช้กล่อง
เกือบเกือบสองโลอ่ะกุ้งอ่ะ
เกือบสองโลนะเจ๊หนึ่งนะดูดิ
โอเคค่ะ โลกว่าๆ จ้า
มันใหญ่มากเลยนะต้องบอกว่าเจ๊หนึ่ง
นี่ แซ่บๆนัวๆ นี่ของพี่เขาเหมือนกัน ยี่สิบตัวนะ
เดี๋ยวเจ๊หนึ่งผ่าหลังให้ดูหน่อยพิสูจน์ให้ดูหน่อยว่า present เท่าไหร่ เดี๋ยวจะดราม่ากัน ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ
อันนี้เป็นลาบกุ้งสดนะคะยี่สิบตัว
แป๊บนึงนะ
นี่หัวหัวเราจะไม่มีกระเพาะขี้แล้วนะคะ ปกติเราจะไม่ผ่าหลังนะ นี่
นี่เห็นไหมครับเส้นดำก็ไม่มีนะครับเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือใครบอกว่ากุ้งสด สกปรกไหมอะไรไหมเราทำให้หมดเลยนะทั้งหัวเนี่ยดูเส้นดำก็ไม่มีนะ เรามาพิสูจน์กันนะครับนี่
นี่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง
จ้า
สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบอันนี้เกือบโลนะคะ เจ็ดแปดขีดแล้วนะยี่สิบตัวนะ
ส่งเมนูพี่เขากินไปเท่าไหร่เนี่ย
แปดร้อยห้าแปดร้อยหรือเก้าร้อยบาทเนี่ยแหละคิดประมาณ
เท่าไหร่อะ
แป๊บหนึ่งจ้ะ
เขามากินอย่างนี้บ่อยไหมเจ๊หนึ่ง
ทุกรอบไหม แต่รอบนี้จะจุใจไปนิดนึงกุ้งอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลย เรียบร้อยค่ะ กับราบกุ้งสดนะคะยี่สิบตัว
เท่าไหร่เจ๊หนึ่งเมนูนี้
อันนี้สามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า
ดู ครับ ของเมนูนี้พี่เขาจัดไปเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
เก้าร้อยบาทจ้า
เก้าร้อยบาทนะเจ๊หนึ่งนะ สุดๆไปเลย
ทานกี่คน สามคนถึงว่าสิ สั่งจุใจ จ้ะ อึ๊บ จ้าเอาจานแบ่งไหม
ขอบคุณนะครับพี่
ไม่เอาโอเคขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ก็ทำ challenge กินกุ้ง
มีอันไหนปลาร้ามั้งไหมคะ
ไม่ปลาร้าเลย ท้ายสุดปลาร้านะ
แซลมอนกุ้งสดไข่ปลาหอยแครงไข่แดงนี่ปลาร้านะโอเค สี่ไข่ไม่ล้านะจ๊ะ
ยำไปเลยใช่ไหมจ๊ะยำไปเลย
นี่ยำสี่ไข่
ไข่แรกไหมหนึ่ง พูดหน่อยเสียงเพลงเข้า
ไข่แรกก็มีหมึกไข่จ้า
present หน่อย
แล้วก็ไข่ปลาไข่ปูนะคะไข่แมงดาทั้งหมดสี่ไข่นะจ๊ะ หมึกไข่เราใช้เป็นหมึกไข่นะไม่ได้ใช้ไข่หมึกนะคะ
ไข่หมึกแล้วก็
ไข่ปู
แล้วก็
ไข่แมงดาจ้า ต่อด้วยไข่ปลาจ้า
ไข่ปลาริวกิวใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
โอ้โหพี่ถ่ายหน่อย ถ่ายได้นะพี่เอาไหมเอาไหม
จ้า โอเค
นี่อาจจะหนึ่งหมุนหน่อย นี่รอบๆหน่อย
แต่กล้องนี่เรื่องเยอะ <laughs> จ้ะเรียบร้อยจ้ะ
ต้องตามใจตากล้องหน่อยสิ
เรียบร้อยค่ะ
อ่านี่ เดี๋ยวพี่เขาไปดูเมนูที่เพจไงเราลงให้
จ้ะเรียบร้อยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวนะ
อุ้ยพริกกับฟิวเลย
ฟิลไหม
อยู่เข้าตัวตัวเองอะไร
ลืมกั้นผ้าให้ใช่ไหม
นี่จัดปาร์ตี้กันเหรอครับ ผมว่าดูสั่ง
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จเสร็จนี่กั้นผ้าก่อน
ต้องมีอะไรสักอย่าง
หอยแครงกุ้งสด กุ้งสด หอยแครง ฟุกมันโทรมาแล้วมั้งน่าจะฟุกละ หอยแครงกุ้งสด
รวม ให้ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยสำหรับกระทรวงออนไลน์อะไรก็ได้
ปีใหม่นะคะไม่หยุดจ้ะประกาศเลยหยุดวันที่หนึ่งนะคะลากยาวไปเลยถึงสิ้นปีนะคะไม่ใช่ปีใหม่หรอกเจ๊หนึ่งอะหยุดวันปีใหม่จะถามว่าปีใหม่หยุดไหม
ช่วงนี้ร้อนตังนะครับ
<laughs> เราหยุดแค่วันเดียวคือวันที่หนึ่งนะคะแจ้งไว้เลยใครที่จะมาวันที่หนึ่งนะคะสงวนมาวันที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ
<laughs> มาเขาน์ดาวกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะ
ใช่ค่ะมีเวทีเขาดาวนะมีคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตดนตรีแต่ไม่รู้อะไรนะ แล้วแต่ทาง
ทางเทศบาล
ทางการท่องเที่ยวเขาจะไอ้นี่จะเมตตาไม่ใช่เทศบาลการท่องเที่ยวค่ะ
ท่องเที่ยวใช่ไหม
แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเราจะมีการลงโพสต์จัดส่งเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะคะเจ๊หนึ่งส่งจัดส่งรอบสุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วจะเริ่มปีหน้าก็เลยนู่นเลยค่ะ ยังไม่แจ้งแล้วสี่ห้าหกอะไรนู่นนะคะเจ็ดแปดอะไรนู่นนะคะวันปีใหม่หลังปีใหม่ไปแล้ว
บ้าเข้าไป
จ้าเรียบร้อยค่ะ ยังไม่อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วละกับเมนูแซลมอนนะคะกุ้งสดไข่ปลาไข่แดงหอยแครงจ้า
ยังยังเดี๋ยวยัง เอาดี
ช่ำๆ
อ่า แป๊บนึงนะจ๊ะ
จดไปยังคะลูกค้าจดยังจ๊ะ
นี่เขาจดดูนี่
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหม
เดี๋ยวต่อเลยนะครับ
อธิษฐานไว้
<laughs>
<laughs> เอาแกงมาแก้บนแล้วเห็นไหมล่ะ <laughs>
เมนูต่อไปเจ๊หนึ่ง กุ้งสดผลไม้รวม ดูเขาจัดกันนั้นไง
ตอนนั้นเปิ้ลไปคุยที่เนี่ยเป็นของจังหวัดหรือว่าอะไร เราจะ นี่อะไรนะผลไม้รวมกุ้งสุก ตามชุดหนักๆเบาอยู่ชุดแรกเนี่ยแหละค่ะกุ้งสุกผลไม้รวมของใครคะ
นี่
เป็นคนมักน้อยกินน้อยตัวเล็ก <laughs> จากเรียบร้อยค่ะ
จ้าเรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย วันนี้วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเลยนะสถานการณ์
จ้า เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ สักครู่นะเจ๊ลืมเลยเนี่ย <laughs> คิวมีแต่ข้างหน้านะ กุ้งสด
ผมของหมดไวแน่เลย
แกง
อากาศดีด้วยวันนี้
กุ้งสด
แดดไม่ร้อนนะเจ๊หนึ่งนะ
กุ้งสดหอยแครง
นั่งฝั่งตรงข้ามได้นะครับฝั่งตรงข้ามเรานั่งได้เลย
ใช่ค่ะ วันนี้ขึ้นลมไม่ได้ซัดแรงมาก แต่เขาบอกวันเสาร์ลมแรงมาก ของหนูร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูก
ช่วงนี้เป็นหน้าลมเจ๊หนึ่ง
ข้าวโพดไหลบัวอ่ะ
โดนโคนแล้วลูก
จ้ะ ขอบคุณค่ะลูก จ้ะกุ้งสดหอยแครงค่ะ ซ้ำๆเลย
ต่อไปจ้ะ
ถ้าเป็นยำผลไม้เลยก็มีเหรอ
มีจ้ะ ผลไม้เกลือล้วนไม่ใส่อะไรเลยนะ แต่ถ้าเราจะใส่กุ้งกุ้งสุกก็ได้หมูยอก็ได้
ก็เหมือนว่าพี่หนึ่งให้ลูกค้าแอดสมมติว่ายำกุ้งสุกแล้วก็มาใส่ผลไม้แต่ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เลยก็เขียนผลไม้รวมมาอย่างเดียวเลยจ้ะ
ผลไม้รวมเพิ่มอะไรก็ได้ เมนูเดิมเลยปะ
เมนูเหมือนเมื่อกี้เลย เป็นเมนูง่ายๆหลักๆกันนะคะ
เท่าไหร่จะใช้หนึ่ง
อันนี้ร้อยห้าสิบจ้า
หมูยอก็อร่อยนะร้านนี้ กุ้ง สดหอยแครง จ้า
จ้ะขอบคุณค่ะ
ต่อกันเลยจ้าเรียบร้อยจ้ะ สั่งเป็ดเลยจ้ะหนึ่ง
เรามาปิดกันด้วยสุดท้ายกับเมนูกุ้งเอ่อหอยแครงผักรวมนะคะฝากสำหรับออนไลน์นะคะสามารถสั่งได้เลยรอบวันที่สิบหกนี้ยังว่างนะ แล้วก็รอบยี่สิบสามนะคะเป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้แล้วก็สิ้นปีนี้นะคะถ้าเราจะจัดส่งอีกทีรอบก็คือเป็นต้นปีหน้าเลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากไม่ว่าจะเป็นเพจ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ หอยแครงผักรวม เผ็ดประมาณพริกหนึ่งเม็ดก็คือเผ็ดน้อยเนาะ
แปลว่ายี่สิบสามนี่เป็นรอบสุดท้ายของสิ้นปีนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่รอบสุดท้ายของเจ๊หนึ่งนะรอบสุดท้ายของสิ้นปีนี้ค่ะ จัดจุกๆได้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรืออะไรเงี้ยให้ลูกค้าระบุนะว่าจะกิน กี่ชุดกี่เซตนะคะก็มีหลักประจำเยอะเลย
ครับ อ่าปิดเลยสำหรับวันนี้
นี่บ๊ายบายค่ะ
ครับแต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
จ้า
นี่ยั่ว